ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าทะเลสาบสงขลานะครับ มีประวัติ ความเป็นมาก็คือเกิดขึ้นตามพระราชดำริของ องคมนตรีและรัฐบุรุษก็คือพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ที่ต้องการให้มีหน่วยงานของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ เข้ามา ให้ความรู้ กับประชาชนที่อยู่รอบๆทะเลสาบสงขลาแล้วก็ รวมทั้งนิสิตนักศึกษานะครับได้มาใช้สถานที่แห่งนี้ มาศึกษาหาความรู้ในเรื่องของ ป่าไม้สัตว์ป่าสิ่งแวดล้อมรวมถึงทะเลสาบสงขลาซึ่ง เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนในชุมชนรอบๆทะเลสาบสงขลาครับ ก็เลยจัดตั้งหน่วยงานของศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าทะเลสาบสงขลาขึ้นเพื่อ ในเรื่องดังกล่าวนี้ครับ พันไม้หลักที่โดดเด่นก็จะเป็นพวกต้นลำพู โกงกางจะมีน้อยมากแต่หลักๆแล้วก็คือลำพูแล้วก็พวกปรงทะเลซึ่งเป็นไม้พื้นล่าง ต้นราโพนะครับเป็นไม้พื้นล่างนอกจากนั้นก็จะเป็น พวกสมอทะเล พวกนาคเล็กทุกท่านจะกินปลาเป็นอาหารนะครับถ้ามีปลาเยอะแสดงว่าทะเลสาบสงขลาก็มีความอุดมสมบูรณ์
ที่เราวิ่งเรืออยู่นี่มันเป็น เขตของสงขลาครับเพราะว่าเลยไปก5ก็จะเป็นของพัทลุง
อ๋อครับ
ในพื้นที่ของทะเลส่วนมากจะเป็นของสงขลา แต่ถ้าเป็น พื้นที่ของกอนี่จะเป็นของพัทลุงหมดเลย
อ๋อ นั่นคือก็ไอ้ก็เรียกก็ห้าใช่ไหมเลือก
ครับมีกอที่กอ5ก็ตั้งนอกหนังเอง
อ๋อครับ
แต่ว่าคนทั่วไปจะเข้าไม่ได้เพราะเขามี ก็สัมปทานทางนอกเอง เราก็วิ่งได้รอบๆก็แต่ว่า ถ้าเข้าในเกาะ
ไม่ขึ้นเลย
ครับเข้าในเกาะนี่เข้าไม่ได้ นกมันมีอยู่สองประเภททีนี้มีนกอพยพกับนก ประจำถิ่น นกประจำถิ่นก็หมายถึงว่า คือเราพบได้ทั้งปีคือพบได้ทุกฤดู นี่เป็นโพรงของนกวัวควาน
อืม
ซ้ำเหนืองทอง ครับพบเป็นส่วนใหญ่ เมื่อนกน้ำก็ นกอพยพนี่นกไอหัว นะครับ
อืม
หลายคนไม่ค่อยรู้จักกันเพราะว่า มันจะอพยพมา ช่วง2-3 ปีที่ผ่านมา ก่อนจากนี้ไม่มี เพิ่งพบ
อืม
2-3 ปีที่ผ่านมานี่ จะพบนกไอหัว ไล่ตัวอยู่
ครับ
แล้วก็มีพวกกาน้ำเหล็ก แล้วก็พวกเป็ดแดง
อืม
กับเป็ดกับแก้
ครับ
เป็นส่วนมากมี ลำพูก็มีราโพนะครับราโพ ครับเป็นพืชน้ำก็มีพวกสาหร่าย ข้าวเหนียว สาหร่ายหางจะโด นะครับเป็นส่วนมากพวกนี้มัน ปลานิลนะครับปลานิลเป็นอาหารของปลานิลส่วนมาก
ครับ
พวกปลากินพืช
อืม สัตว์ปลวกครึ่งบกครึ่งน้ำได้ไง นี่ครับ
พวกครึ่งบกครึ่งน้ำนี่ ไม่ค่อยมากนะครับไม่ค่อยมากมีพวกนี้นะพวก
อืม
กบพวกเขียดพวกปลาพวกอึ่งอ่างนี่มีไม่ค่อยมากมันใจสายเล่นะครับไม่ค่อยมี
ครับ
ส่วนมากมันจะขึ้นในข้างบน
ครับ อืม
ก็มีเฮีย
เออเฮียได้
ครับเฮียหรือว่าไอ้
ตัวเงินตัวทอง
ใช่
เออหนักแล้วอย่างนั้นนะนี่นะ
ห นักก็มีบ่อยมีเยอะนะครับมากแต่ว่า มันไม่ค่อยพบ ไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันพวกนี้มันจะยบมันก็กลัวคนอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าว่า เงียบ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 มันนั่งค่อยนี่อาจจะพบ มีเป็นฝูงๆ